จะมาสอนวิธีการเสียบยอดนะครับ ซึ่งทดลองหลายรอบแล้วนะครับ สองรอบสามรอบแล้วรู้สึกว่ามันติดแล้วก็แตกดีมากเลย นี่คือมะม่วงฟอร์จูนนะครับ คือเราไปตัดต้นที่มันเอ่อมีลักษณะของ เป็นเป็นรอยต่อระหว่าง เอ่อยอดที่มันแตกยอดที่หนึ่งกับยอดที่สองนะครับ มันจะมีจุดที่เป็นตาแตกเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับฉะนั้นตรงเนี้ยมันจะเป็นส่วนที่เก็บตาไว้เยอะแยะมากมายเลย มันจะแตกเยอะแตกเป็นพุ่มสวย ขั้นตอนแรกนะครับก็คือ ตัดใบออกให้หมดเลย ตัดให้มันชิดๆโคนใบเลยนะครับ เสร็จแล้วก็ เก็บด้านนี้ แล้วก็ถึงนี้ก็ตัดออก นะครับ คือครูจะพันเว้นตรงส่วนบริเวณตรงนี้ไว้นะครับ ตอกับยอดพันธุ์ดีนี่มันค่อนข้างใกล้เคียงกันนะครับครูจะใช้วิธีการ ผ่าริมนะครับผ่าริมก็คือผ่าลงไปกึ่งกลางเลย ผ่าลึกประมาณสักประมาณหนึ่ง หนึ่งนิ้วนะครับ แล้วก็เฉือนแผลของต้นตอเรา ของยอดพันธุ์ดีเรานะครับ ก็เฉือนนั่น ซึ่งยอดที่เป็นลากำมะหยี่แบบนี้นะครับไม่ไม่เป็นไรนะครับเป็นเป็นลาสีขาวๆเป็นแผ่นๆนะที่เราลอกออกมาได้ สามารถเสียบยอดติดนะครับไม่มีปัญหาเลยนะครับปกติมาก ฉะนั้นก็เสียบไป ให้มันชิดด้านใดด้านหนึ่งนะครับ แต่ปรากฏว่ายอดพันธุ์ดีกับตอของเรามันเท่ากันนะครับ นะวิธีการพันนี้สำคัญเลยนะครับแล้วก็ พันด้านล่างนะครับ พันด้านล่างเน้นสักสองสามรอบนะครับให้มันแน่นๆหน่อย นะจากนั้นก็ ดึงขึ้นมานะสังเกตดูส่วนบริเวณตรงนี้จะไม่ได้พันอะไรมากมายเลยนะครับคือดึงเป็นเส้นขึ้นมานะครับ แล้วก็เอามาปิด ตรงที่เป็นรอยแผลตรงเนี้ยจุดเดียวเพราะตรงนี้มันมีแผลแค่ตรงนี้จุดเดียว นะครับก็คือ เนี่ยตรงนี้นะครับเราก็เอาเทปเนี่ยมามาแปะติด แค่นี้เองนะครับแล้วก็ มาพันด้านบนนะครับ เก็บด้านบน แบบนี้เลย แล้วก็ดึงเก็บแบบนี้นะครับแบบนี้คือ คือมันลดการพันลงไปได้เยอะเลยถ้าใครเลือกยอดที่มันยิ่งถ้าตรงนี้แบบไม่มีแผลมีใบด้วยนะจะดีมากเลยเพราะเวลาเราพันนะ เราก็จะไม่ต้องพันเราจะพันแต่ข้างล่างกับข้างบนเนี่ยตรงกลางเนี่ยมันก็จะมีตาแตกที่เว้นไว้เยอะแยะเลย แบบเนี้ยคือเป็นการเสียบที่เสร็จแล้วนะครับคือไม่ต้องทำอะไรเลยไม่ต้องหา วัสดุใดๆมาพรางแสงทั้งสิ้นคือเสียบแบบนี้แล้วก็เว้นตาแตกแบบนี้ นะครับแล้วเดี๋ยวมันจะแตกขึ้นมา แบบ ที่เราต้องการเองนะครับแบบนี้คือรับประกันเลยว่ายอดไม่เหี่ยวเน้นว่ายอดต้องโดนแดดนะครับถ้าไม่โดนแดดคือเน่า เดี๋ยวครูพาไปดูนะครับยอดที่ครูเสียบไปแล้วนะครับว่ามีลักษณะการแตกอย่างไรนะครับ คือมะม่วงจินมี่นะครับซึ่ง ครูได้เสียบไปแล้วนะครับจะมีลักษณะเป็นรอยต่อของ ของยอด ที่หนึ่งกับยอดที่สองนะครับมันจะมีตาอยู่ตรงบริเวณตรงกลางครับตรงบริเวณตรงนี้นะครับ แตกขึ้นมาสามยอดเลยนะเราเสียบทีเดียวก็ ก็ติดได้สามยอดเลยนะครับ คือใครที่เสียบแล้วอยากให้มันแตกเยอะๆก็ใช้ยอดบริเวณที่อยู่ตรงนี้นะครับก็จะทำให้มันแตกยอดได้ดีนะวันนี้ครูมนตรีก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้ครูด้วยนะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับวันนี้สวัสดีครับนี่ครับแตกสวยเลยนะครับ